เดี๋ยวยังไม่ได้ถ่ายเลยสวัสดีจ้าก่อน
จะเล่นแป้งของหนูเหรอเอาอย่างเงี้ย
เอาสามแม่ของหนูเอา
เอาไปเยอะเล่นแป้งหนูชี้จ้าชี้แป้งหนูชี้ ปิ้ง
ให้เวลา10 นาทีหน้าของหนูแล้วก็จะทำงานต่อ
ชี้อะไรชี้ปิ้งเอาไปเล่นไปเลย ปิ้งเอานี่เม็ด เอานี่ช้อน มีด ปิ้ง
อย่าทำหล่นงั้นสิ
ทำดีๆทำดีๆมันหล่น
นะเดี๋ยวพ่อทำงานพ่อก่อนนะแป๊บนึงนะทีนี้นะโอเคนะโอเคหนูทำไป อร่อยไหมล่ะ อร่อยเหรอ ไหนกินยังไง เหรอกินอย่างนั้นเหรอโอ้โห เห็นยัง ฮะฟันหายไปไหนอ่ะ <laughs> ฟันหายไปไหนอ่ะ ฮะฟันหายไปไหน ฮะ เฮ้ยไม่เอาฟันอย่างนี้ คนเก่งของพ่อเอาปิดแล้วนะพ่อปิดแล้วนะพ่อปิดแล้วพ่อปิดแล้วนะ โอเคปิดแล้ว Happy birthday to you
To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to พี่กาย
ฮะเอาใครเป่าเนี่ย
ตกลงของใคร
ฮะใครเป่า
เอาไหมเอาไหมจะของถ้าจะของมันเกิดเขาเป่าแล้วนะ
งง
Happy birthday to you ไม่ช่วยไหมล่ะน่าเริ่มช่วยแล้วไหม เด็กน้อยมันจะตกนะเด็กน้อย ทีนี้จะทำกับข้าวไปโรงเรียนไปเลย ตัดเนี่ยไปโรงเรียนนะ ใส่ครึ่งหนึ่ง
เอาใครเป่าเค้กเนี่ยเค้กวันเกิดใครอ่ะ
ตกลงวันเกิดใคร
ใครทำเค้กเนี่ย ใครทำมองนี่นี่ใครทำ พูดที่ใครทำ
ไอ้เจี๊ย
เวนดี้ทำเหรอ เอา มาสวัสดีก่อนดิ
เค้กเอาบะ
ทำอะไรนะ
ทำข้าวผัด
อ๋อทำข้าวผัดเหรอ อ๋อ เขาต้องใส่ชุดก่อนแล้วมาทำไอ้ยา
ข้าวผัด
ไม่ได้ถ่ายเลยพี่ทำกับน้องทำในคนละเรื่องกันเลยนะ
ที่ทำไม่ค่อยนะคะ
เพราะกองจ้องเนี่ยพี่อะ
เยี่ยมแบงเลย
ทำแรงเลยไหม
เชฟนี่ชื่ออะไรเลยเชฟเนี่ย
ชื่ออะไร
เชฟชื่ออะไร
สัมภาษณ์เชฟ
แวนดี้
เชฟเวนดี้ เป็นลูกของใครเนี่ย พ่อชื่ออะไร
คุณดำ
แต่แม่อะไรแม่ชื่ออะไร
อุ้ย
เหรอ โอ้ โหใส่แล้วเหรอใส่ซอสแล้วเหรอ
ลูกพอแล้วเค็ม
ระบบ
อ๋อนี่นะ
โอ้โหเชฟเวนดี้ อันนี้เชฟเวนดี้ใช่ไหมเนี่ย เหรอ ใส่แบบไหนใส่เกลือ โอ้นั่นวิธีใส่เหรอ เอา
แล้ว
โอ้โหวิธีใส่เกลือ
โดน
ลงใช่ไหมเอาคนเร็วจะไหม้เร็ว คนกลับขึ้นกลับปึ๊บปึ๊บกลับปึ๊บไป
ได้แล้ว
แต่อะไรอีกอะไรสีดำๆไม่น้อยไหม บาย
เออ
พอแล้วพอแล้วมันดำไป
โอ้โห อันนั้นข้าวผัด
ตัวนี้รวมไหมตัวนี้รวมไหม
เอา
ฮะ จะทำแมลงตัวนี้รวมไหมรวมตัวนี้กันไหม
ไม่เอา
ไม่เอา
มันเอายาแหวว เอาอย่าอันเยอะเอาแม่แม่อีเกียวแบบมันยังหนีอ่ะมันเกลือไก่
เอาใส่นิดเดียว ใส่นิดเดียวได้กินได้หมดแหละไม่ค่อย
อร่อยไหมเนี่ย
หน่อย
อร่อย
คุณโม หน่อย
ลองคนอยู่ ทำมันแตกๆให้ทำแตกๆก่อน
เอ๊ะ
ทำมันแตก นั่นเหรอ ทำอย่างนี้ทางนี้ เนี่ยบีบ
เว้ยเว้ย
เร็วจะไม่เร็วคนก่อนคนกลับคืนกลับกลับกลับ
หลบไป
อ่า
มันได้ยังแบบ
โอเค เร็วจะได้กินแล้วเร็ว เสร็จยัง เสร็จยังคะ
ไม่แม่กระทะน่ะ
ไม่
เอา
มันดำเฉยๆ
เอาสะบัดกระทะดิสะบัดยังไง
มันกวนคนกันแล้วนะ
เสร็จยังเนี่ย แม่ใจซอสดำเกินไปแล้ว
บีเวงคนเนาะ โม้ใส่หน่อยเดี๋ยว
พอยังเนี่ยพอยังเนี่ยอร่อยยังเนี่ย พ่อพอแล้วพ่อถ่ายพ่อปวดแขนเรานั้น
พอยังหมดยัง
โอเคพอแล้วเอาไปก่อน อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยทำยังไงอร่อย อร่อยทำมือยังไงทำมือยังไงอร่อยอย่างนั้นเหรอ
ชิมสักก่อน
เขาอร่อยหรือเปล่า
ชิมแล้วก็ทำว่าอร่อยเป็นแบบไหนนะ
อร่อย
อร่อยเหรอโอ้อร่อยมากเลยใช่ไหม
มาตักใส่ถ้วย
ปลูกเองเหรอ ฮะโอ้นี่ปลูกเองเหรอ ลูกใหญ่มากเลย ชิ้นเล็กชิ้นเล็กใส่มือ อยู่ก่อนกินก่อน นั่นละ
กินเหนื่อย ได้ไก่ก็
ชิ้นเล็กๆสิ
แรงที่กิน
เดี๋ยวชิ้นใหญ่ก็ติดคอ
กินเกะกากูอ่ะโอ้ยก็ใหญ่ก็
เอามาตรงนี้มันตรงนี้มาตรงนี้ โอ้ตก
โอ้ เอาปีกเลย
รูปหลังรูปหลัง รูปหลังอย่างเงี้ยให้มัน ขยับไปขยับไปอยู่ด้วยกัน ครับไปอยู่ด้วยกัน
จับไก่
นี่คือฝึกนะครับฝึกไก่นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปโชว์ที่วัดยานประทีป เมื่อ วันที่ฝนไม่ตกนะครับอาทิตย์ที่ฝนไม่ตก แวนดี้ก็จะเอาไก่ไปโชว์นะครับ อันนี้รุ่นเล็ก
อี ไก่เกี่ยว ไก่เกี่ยวเกี่ยวบ้านกา
อ่ะ
เกี่ยวบ้าน
พูดดี
เกี่ยว บ้านไหน
ไก่ย่างถูกเผาไหมไก่ย่างถูกเผา แล้วกระทั่งถูกเผาแล้วทำยังไงต่อ ฮะ
ไก่เกี่ยว
เอาไม้เสียบเสียบไหน ฮะ เอาลองใหม่ลองใหม่ เอาไก่ย่างถูกเผาทำยังไง
ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา
เอาหันหน้าที่นี่
เอาไก่เสียบ เอาไก่เสียบ เสียบ
เอาทำไป
แม่เดี๋ยว เดี๋ยว กูเบบี กู
โอเคโอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วก็ทำไปถ้าจะทำก็ทำไป
กูกลับไป
ทำแผ่นเกี๊ยวบอกที่ทำแผ่นเกี๊ยว เอาโกโชว์ด้วยนะพอทำเสร็จทำทีละแผ่นทำทีละแผ่น
ไอ้แปลกเลย
ทำทีละแผ่นแล้วก็โชว์ด้วย นะ
ๆสวย
นะเนี่ยนะ
แต่ว่าไม่ใหญ่
เนี่ยทำโชว์เหมือนพ่อนะโชว์ก่อนนะถ้าหนูทำตัวไหนหนูก็โชว์ก่อนนะโอ้สวยแล้วสวยแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เก่งเก่ง เอาแม่ทางนั้นทางนี้ทางนี้ทางนี้เออทางนี้เออ
เปลี่ยนได้ด้วย
เนี่ยโชว์อย่างนี้นะแผ่นเกี๊ยวนะแผ่นเกี๊ยวผักขมนะนี่สีเขียวผักขม
ใหญ่ ดู
ไหน โอ้ใหญ่พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอามาเรียงมาเรียงมาเรียง ไหนโอ้สวยสวยสวย
เหลือยี่กา
เหมือนแผ่นพิซซ่าเลย วางวางดีๆวางวาง
ต้องเปลี่ยนได้เลย
ทำกลมๆนะ
เราก่อน โอ้ย แม่เกลือของแม่
ทำทานยังไม่ได้ของนุ่มเล็กตาเดียวเนี่ยตาเดียว
ใหญ่
ไม่ได้อย่างนั้น
ตอน ใหญ่
ทำทีละตัวที
ตัวนี้อันนี้อ่ะ ทำไม่เป็นตอนนี้เป็นถูกมันทำไม่เป็นต้องทำอย่างนี้
ทำเป็นไหมทีเนี้ยถ้าเปลี่ยน เอาลองดิ
ไม่ได้มันทำไม่เป็น
มันมีท่อนเล็กอีกอันนึง ท่อนเล็กอีกอันนึง นั่นแหละไม่ใช่ไม่ใช่อีกอันนึง อยู่นั่นแหละ
เดียว
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมจะไม่มี
ต้องมีหูอย่างเงี้ยมันถึงทำได้
อันนี้
ต้องจับหู ถ้าแบบนี้มันทำไม่เป็น
บอก โอ้ยังทำไม่เป็นเหรอ ลองดูดิ ไม่ได้อย่างนี้มันใหญ่ไป ของเพิ่นนั่นแหละดีแล้ว
ของนวลเดี๋ยวเอาทีละอันลูกเอาทีละอัน
เอาทีละอัน
อันนู้นทำทีละอันเอา ทำไม่ได้
เออ
เกี่ยวว่ามัน
ทำทีละ
อ่อนหัวได้อะ
เอา
ไม่ได้ไม่ได้ยาวไปยาวไปไม่ทำไม่ได้ตัวนี้ไม่ทำแก้ไม่เป็นมันยาวแล้วมันแก้ไม่ได้
เนี่ยเนี่ยหนูเอาทีละตัวอย่าง
ทีละตัวทีละตัวเหมือนพ่อน่ะ
นี่เหมือนพ่อเนี่ยเหมือนพ่อเนี่ย
ทีละตัวเหมือนพ่อเห็นไหมนะพ่อทำทีละตัว
เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เนี่ยทำทีละตัวเหมือนพ่อเนี่ย
ทำทีละตัวทีละตัวมันยาวไปไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ห้าม
แม่บู
โนห้ามทำท่านี้ทำอันเดียวเออทำทีละตัว
ทำอย่างเงี้ย
แม่บู
มันไม่ได้ไงก็แม่จะทำไม่เป็นคนพับแล้วมันไม่ได้ไง
นี่ทำแบบนี้ได้นี่ เนี่ยดูเหมือนพ่อนี่ดูเหมือนพ่อ
เอาไม่ได้ก็คือไม่ได้ไงหนูก็ต้องฟังสิ
เลี้ยงหนู
เอานี่ดูดิร้องไห้เลยเนี่ย เถียงไม่ได้เลย แม่เพิ่นเถียง
ไม่ได้ก็คือไม่ได้ เอาว่าแมนตัวนี้ทายผิด โอเคค่ะสาธุค่ะสาธุกันสาธุกันสาธุ
อะไรโกอะไรโก
ปัง
แล้วปังโกแล้วพวกทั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 กหน่อยได้ไหม อะไรนะ
เงี้ยหางโก
อ๋อโกโกเลยครับ เป็นตัวอย่าง วัน
เพราะว่ากลับไปหาโกน่ะ
ที่มาขายอะไรเหรอ
ไม่ขาย
ฮะ เนี่ยมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
ไม่ขาย
ไปทางนู้น
โกการไก่อะเราพู
เหรอ
ไก่น้อย
มาขายนกอีกเหรอ
ปลา
เหรอ อ๋อ
อย่างเลย
ขายทุกอย่างเลยเหรอ เหรอ ขายดีไหม เหรอ มาขายทุกอย่างเลยเหรอ เหรอทำยังไงทำยังไงนี่อร่อยเหรอ
ถ้าไก่คือก้อน
ไม่ดูเลยเนาะ
ก็คือกี่
ดูทำไม
กู เนี่ยว่ากับผู้หญิง แค่ก็ ตกกล้องแล้ว ไก่อาหารโกเปล่า
ทำอะไร
ไก่อาหารโกแล้ว
เหรอ
อาหารโกโกไหน
ทำโกแบนดี้ อ่ะ
โกอันโกไหนอย่างเงี้ยไหม
อ๋อเหรอ
ไปขายที่ไหนเขาเปิดเสียงอยู่เขาไม่ขายแต่
อ๋อ เอาสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเดี๋ยวพ่อจะลงสวัสดีจ้า
เขาเอาไปขาย
โอเคโอเค
ขายที่เกิดที่ขายปีกุ
โอเค
ขายสติง
โอเคเอาปั้นโชว์เร็ว เอาปั้นโชว์เร็วขนมไข่นกของเวนดี้ เวนดี้จะไป
ขายปี เขาดาวเขาขายที่เขาดาว
รอไปขายที่เขาดาว
เอาโชว์ดิว่าสวยไหม ว้าวสวยมากเลยโอ้ปั่นเร็วปั้นเร็วมากเลย
ไม่เอาไปขายให้หนูนะ
เอา ก็ให้มันหมดไง
โอ้ปั้น
ให้มันหมดก่อนค่อยเอาไปขาย
ปั้นเร็วมากเลย
โอ้ก็ปั้นแหละเนาะ เอาหมดก่อนเหรอ
ดูแม่ดิแม่ปั้นช้าๆดูดิ สวยไหมล่ะปั้นเร็วๆนะ โอ้สวยมากเลยเดี๋ยวพ่อจะลงเร็วให้นะ เอา